ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่ออกมาบอกว่าเลิกรากันแล้ว แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ไอจีให้กันและกัน หรือแม้แต่ล่าสุดหลังจากคู่หวานอย่างพระเอกหนุ่มเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวสุดฮอตอย่างเบลล่าราณีเจอข่าวลือว่าเลิกรากันแล้วหลังจากคบกันมานานถึง 9 ปี โดยที่อ้างว่าคนวงในออกมาคอนเฟิร์มถึงเรื่องดังกล่าวว่าทั้งคู่ลดฐานะเหลือแค่พี่น้องมาได้ระยะหนึ่งพร้อมทั้งเผยสาเหตุว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้พยายามปรับเข้าหากันแต่ก็ดูเหมือนว่าปรับเข้าหากันไม่ได้ จึงได้ตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้เอาไว้ในฐานะพี่น้องกัน ซึ่งล่าสุดเมื่อนักแสดงสาวเซ็กซี่อย่างปราง กัญญ์ณรัณโพสต์ภาพบรรยากาศตอนที่แฟนหนุ่มอย่างแรปเปอร์ดังโต้ง 2P ขอแต่งงานกลางมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์ภาพดังกล่าวสูงถึง1 ล้านไลค์เลยทีเดียวพร้อมกับเขียนข้อความแสดงความยินดีนับหมื่นข้อความหนึ่งในนั้นก็มีคอมเมนต์นักแสดงความยินดีของสาวเบลล่าที่โพสต์เอาไว้ด้วย ในขณะที่สาวเบลล่ามาแสดงความยินดีก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าหลายๆคนก็ต่างเป็นห่วงสาวเบลล่าและยังคงเชื่อว่าทั้งคู่ไม่ได้เลิกลากันอย่างที่เป็นข่าวขอบคุณเบลล่ามะปรางโต้ง 2P